สำหรับ ห้า อันดับแรกของกระทรวงที่ได้รับงบประมาณสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าเป็นกระทรวงอะไรบ้างไปชมกันค่ะ กับคอมเมนต์นี้นะคะ ตามนั้นงบสถาบันเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ กับงบทหารแต่ไปตัดงบประกันสังคมตัดงบอื่นๆไปตั้งเยอะ ช่วยอธิบายเป็นความรู้หน่อยครับ ในส่วนของยายขอเอาข้อเท็จจริงข้อมูลมาพูดคุยกับคุณค่ะ สำหรับงบสถาบันพระมหากษัตริย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยายจะเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบกันให้คุณเห็นภาพชัดๆนะคะ งบสถาบันพระมหากษัตริย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท คิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแผ่นดินทั้งหมด ส่วนงบสถาบันพระมหากษัตริย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท คิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแผ่นดินทั้งหมดค่ะ ซึ่งก็พบว่างบสถาบันพระมหากษัตริย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาท คิดเป็น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สรุปก็คือลดลง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ และข้อเท็จจริงอยู่ข้อหนึ่งที่คุณไม่รับรู้และไม่คิดจะรับรู้แถมไม่คิดจะศึกษาค้นคว้าหาความรู้ นั่นก็คืองบประมาณแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลตั้งงบอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท แล้วในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หั่นงบประมาณไปทั้งหมด ยี่สิบแปด หน่วยงาน ไม่เว้นแม้กระทั่งกระทรวงกลาโหมและส่วนราชการในพระองค์ค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีเรื่องที่พวกคุณท่องจำท่องกันอย่างเดียวโดยที่ไม่คิดจะค้นคว้าหาความรู้หรือข้อเท็จจริงนั่นก็คือ อ้างว่างบในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการถูกหั่นไป แล้วบอกว่างบกระทรวงกลาโหมมากที่สุด มาฟังเรื่องจริงกันค่ะ สำหรับ ห้า อันดับแรกของกระทรวงที่ได้รับงบประมาณสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าเป็นกระทรวงอะไรบ้างไปชมกันค่ะ ห้า อันดับแรกของกระทรวงที่ได้รับงบประมาณสูงสุดนะคะ อันดับที่หนึ่งคือกระทรวงศึกษาธิการค่ะ อันดับที่สองคือกระทรวงมหาดไทย อันดับที่สามกระทรวงการคลัง อันดับที่สี่กระทรวงกลาโหม และอันดับที่ห้าคือกระทรวงคมนาคมค่ะ และนี่คือข้อเท็จจริงค่ะ ที่คุณสามารถหาข้อมูลได้ ตามข่าวทั่วไปเลยค่ะ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลข้อเท็จจริงที่ยายก็ไปหาข่าวมาจากเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อที่จะเอามาตอบคุณนี่แหละค่ะ ยายถามจริงๆเถอะนะคะว่าคุณเนี่ยยินดีที่จะใช้ชีวิตกันแบบนี้จริงๆเหรอคะ ใช้ชีวิตแบบปิดหูปิดตาไม่คิดที่จะศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลด้วยตัวเอง รับรู้เพียงเขาเล่าว่าเขาบอกว่าหรือเขาลืมมาว่ากันแค่นั้นจริงๆเหรอคะ พวกคุณเอาแต่ด้อยค่าคนที่เห็นต่างว่าอยู่ในกาลาแลนด์ ลองมองไปที่ตัวพวกคุณเองบ้างสิคะว่าพวกคุณแย่กว่าคนที่พวกคุณด้อยค่ากันหรือเปล่า ลองทบทวนดูนะคะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อ จนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดังน้ำทิพย์ ริบโรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ